ครับอยากจะเรียนถามนะครับท่านผู้อำนวยการค่ายหลวงบ้านไร่นะฮะของอำเภอโพธารามเนี่ยนะครับ ท่านสังเวยแย้มเกตนะฮะ อยากจะถามนิดนึงขณะนี้จนถึงวันนี้นะครับเรามี ผู้คนนะฮะมาจากจังหวัดไหนบ้างแล้วก็มากันเยอะไหมครับ
ครับผมตอนนี้นะฮะยอดล่าสุดขณะนี้นะฮะ400ครับ400นิดๆนะฮะ
400 กว่า
เพราะเรารับอยู่เนี่ยเวลาการรับเนี่ยคือมันไม่แน่นอนเพราะเรารอกันอยู่4 ทุ่ม 5 ทุ่มเพราะการเดินทางของทางคมนาคมที่เขามาหาเรานั้นลำบาก เขาอาจจะถึงดึกแต่ว่าเราก็ถ้ามาถึงดึกเนี่ยเราก็มีห้องที่สำรองไว้ก่อน เราจะมีห้องสำรองไว้ก่อน
อ๋อครับไปนอนไว้ก่อน
ครับผม
สภาพห้องก็จะเป็นแบบที่เห็นเนี่ยนะฮะ
ครับอันนี้เรียกว่าห้องรวม
ห้องรวมนะฮะ
ครับเราจะแจกที่นอนปิกนิกเราจะแจกผ้าห่ม
จริงๆแล้วเนี่ยยอดทั้งหมดที่ศักยภาพที่ว่าทางค่ายหลวงบ้านไร่จะรับได้ประมาณเท่าไหร่เนี่ย
1,000ครับท่าน
1,000 คนใช่ไหมฮะและมาตรฐานก็จะมีที่นอนหมอนมุ้งเนี่ยนะสวยๆงามๆเนี่ยนะ
ครับผม
แล้วก็เห็นบางห้องเนี่ยเห็นว่ามีห้องเล็กๆแล้วก็มีทีวี
อันนั้น
ในห้องเลย
เขาเรียกว่าเตียงคู่
เป็นบ้าน
ครับยังเป็นห้องส่วนตัวก็คือเราให้นอน
ห้องส่วนตัว
4-5 คน
ครับ
ถ้าครอบครัว 4-5 คนเราให้เข้าห้องส่วนตัวแต่ถ้ามีครอบครัวใหญ่8
เข้าส่วนตัวเลย
คน 6 คนเราได้จัด2ครอบครัวเป็นบ้านหลังๆ
บ้านหลัง
ครับผม
ครับก็เชื่อมั่นละว่าน่านอนน่าอยู่นะฮะเรื่องอาหารการกินเป็นไงที่นี่
ที่นี่สมบูรณ์ครับเพราะเราได้มวลชนเราได้ท่านนายอำเภอเราได้ท่านนายก
นายก
ครับนายกสังวานเนี่ยเก็บเป็นกำลังหลักท่านกำนันประทีปมีพรวงดา
มีชาวบ้านมาช่วยไหมครับ
ชาวบ้านเนี่ยเข้ามาประกอบอาหารให้เราจัดคนมานะครับเมื่อ3 วันที่แล้วนี่คือหมู่3ตอนนี้กลับไปที่หมู่ 1 เราผลัดกันมา
อ๋อวนหมู่วนหมู่วนหมู่
ครับผมแต่นโยบายของท่านนายอำเภอเนี่ยถ้าต่อไปมากจะเอาตำบลละ1 วัน
อ๋อไปช่วยกัน
ตำบลละ 1 วันครับ
แล้วก็จัดอาหารยังไงฮะเวลาที่จะให้ทางพี่น้องเข้ามาทานกันเนี่ย
ก็อาหารเช้าเนี่ย8 โมงครับอาหารกลางวันเที่ยงอาหารเย็นนี่ก็คือ 5 โมงครึ่ง
มีเมนูไหม
เมนูเนี่ยคือมันก็ส่วนหนึ่งคือเราไม่สามารถแต่ว่าเข้าไปเนี่ยอาหารมันหลากหลายเพราะหลายอย่างคือ1เราประกอบเองอันที่2มีผู้ที่มาคอยต้อนรับก็คือเอาอาหารมาด้วย
เอามาช่วย
มาช่วยครับอย่างเช่นวันนี้มีทั้งอาหารที่เป็นข้าวและก๋วยเตี๋ยวไก่เราได้รับความอนุเคราะห์จากปั๊มสิริ
มี อ๋อปั๊มสิริ
ครับ
ครับผมแต่ทุกวันเนี่ยตอนเนี้ยเขาจะมาจองกันเราก็จะมีตารางเวร
จะอ๋อมีตารางจองให้ด้วย
ครับ
เรียกว่ามีเจ้าภาพเลย
จองให้
มีเจ้า
นะฮะ
ครับผมครับผม
ภาพ
แล้วได้ข่าวว่าถ้าเผื่อว่าใครอยากเข้าตลาดโพธาราม
มีรถ
ทำไงฮะ
10 โมงเราจะมีรถออกที่จากหน้าค่าย 5 โมงเย็นจะมี2 รอบรอบเช้าคือ 10 โมงเราจะมีรถรับส่งครับผมรอบเย็น
จะมีสองรอบ รับไปกลับ
5 โมงเย็น
ไปกลับเลย
ไปกลับเราคอยบริการเลยพาไปตลาดเลยคุณอยากได้อะไร
ไม่ต้องเสียสตางค์
ไม่ต้องเสียสตางค์ครับ
ความปลอดภัยนะพี่น้องมาจากต่างบ้านต่างเมืองนะฮะ ก็พูดง่ายๆว่าต้องการมากที่สุดก็คือเรื่องของความปลอดภัยนะครับมั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับเรื่องนี้
ครับผม คือไอ้ความปลอดภัยใน 100% เพราะว่าท่านผู้กำกับเนี่ยมาเอง
อ๋อ
ท่านมาบัญชาการเองแล้วท่านส่งลูกน้องมาใน3 ชั่วโมงต้องมีตำรวจเข้ามา
อ๋อ
ตำรวจท่านสัญญาบัตรเรามีทั้งอปพรมีทั้งรปภของค่าย
อ๋อ
นะครับมีตำรวจชุมชนตอนนี้มาอยู่กันข้างหน้าแต่ว่า ตรงนี้เนี่ยมันเป็นบ้านเกิดของผมบ้านเกิดของนายกผมกล้ารับปากเรื่องของความปลอดภัยผมพยายามบอก
เหมือนรับเพื่อนมาเยี่ยมปะ
ท่านมาจากไหนครับเนี่ยฮะ
พุทธมณฑลสาย 5
ครับแล้วเป็นยังไงครับ ทำไมถึงจะมาอยู่ที่ค่ายหลวงบ้านไร่ราชบุรีครับเนี่ย
ดูจากทีวีเมื่อวานนี้
อ๋อเมื่อคืนนี้
เมื่อคืนนี้เองฮะ
ครับผมแล้วที่บ้านเป็นไงครับน้ำท่วมเยอะไหม
ตอนนี้มันกำลังเข้ามาเกรงว่ารถจะออกไม่ได้
ครับมากันกี่คนนะเนี่ย
มา6 คน
6 คนนะแล้วมาถึงนี่ประทับใจมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ดีฮะที่นี่ต้อนรับดีมากๆเลย
อ๋อครับเรื่องอาหารการกินถูกปากไหมฮะเนี่ย
ก็ดีฮะดีมาก
ครับผมดีนะฮะ
ๆ
ครับจะให้ปรับปรุงอะไรไหมหรือยังไง
คิดว่านี่ก็ดีที่สุดแล้วฮะผมว่า
ครับผม แล้วถามนิดนึงเดี๋ยวมีเพื่อนๆไหมที่จะชักชวนเพื่อนฝูงมาไหมเนี่ย
ก็มี พวกหลานๆก็โทรไปบอกให้ตามมา
ครับอ๋อครับผม
พวก
ครับ
เกรงว่ารถจะออกไม่ได้
ครับผมครับก็ขอให้อยู่ที่ราชบุรีอย่างมีความสุขนะครับ ครับผมครับขอบคุณมากครับ